2522นะคะตรงกับวันเสาร์ เสาร์แรม6ค่ำ เดือน3ปีมะ เมีย วันนี้พระอาทิตย์อยู่ที่4องศา 4องศา34ลิบตา พระอาทิตย์อยู่ราศีกุม พระจันทร์อยู่ราศีตุล พระอังคารอยู่ราศีมังกร พุธอยู่ราศีกุม พระฤหัสอยู่ราศีกรกฎ พระศุกร์อยู่ราศีธนู พระเสาร์และราหู อยู่ราศีสิงห์ลัคนาอยู่ราศีสิงห์พระเกศ อยู่ที่ราศีมิถุนแล้วก็มฤตยูนะคะดวงนี้เกิดตรงกับวันเสาร์ นะ เรามาวิเคราะห์กัน เรามาวิเคราะห์ดวงก่อน ลูกดวงคนนี้นะคะเขาอยู่ลัคนาราศีสิงห์ สิงห์เนี่ยนิสัยใจคอเขาต้องรู้ก่อนว่าเป็นคนยืดหยิ่ง ทนงมั่นใจในตัวเองสูง เพราะว่าสิงห์จะทำอะไรก็แล้วแต่ หน้าตามาก่อน เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ลักษณะคนราศีสิงห์รักเกียรติรักศักดิ์ศรี นะคะเราก็ดูก่อนว่าดวงนี้ได้องค์เกณฑ์ไหม ดวงนี้ไม่ได้องค์เกณฑ์เพราะว่าภพที่10ไม่มีดาว ไม่มีดาวอะไรไม่มีดาว พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระฤหัสไม่มี ดวงนี้ได้อุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์ไปด้วยอะไร อุปสรรค ปัญหา ข้อต่อรองกติกาต่างๆเรามาดูกันนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราดูดวงก่อน เวลาเราอ่านรูปดวงเราต้องรู้ก่อนว่าเขาอะนิสัยยังไงเวลาเราดูรูปดวงรูปนี้เขาเรียกว่าดวงโลงศพจำได้ไหมคะที่ครูเคยสอนไปว่าดวงโลงศพต้องมีดาว อยู่สี่มุมเท่านั้นถึงจะเรียกโลงศพ ดวงแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าดวงโลงศพ มีดาวอยู่สี่มุมเท่านั้นแบบนี้ไม่ใช่โลงศพนะคะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ต้องมีดาวอยู่ที่ราศี มิถุน ราศีสิงห์ ราศีธนู และราศีกุม ตรงนี้ถึงจะได้เรียกว่าโลงศพถึงแม้ว่า จะมีปัญหา อุปสรรคยังไง เขาสามารถที่จะแก้ไขได้ปรับเปลี่ยนเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดีได้ แบบนี้โลงศพแบบนี้แปลว่าตัวเขาต้องแบกเหมือนโลงศพนะคะ มันต้องแบกทั้งสี่ขามันต้องแบกทั้งสี่มุมเลยแต่ถ้าในตัวนี้เขายังมีคนช่วยแบก นี่เห็นไหมคะว่าตัวเขาต้องแบกแต่เขายังมีคนช่วยแบกด้วยอยู่เพราะฉะนั้นดวงนี้ถือว่าเขาจะต้องถ้าเกิดว่าไม่มีดาวพุธ แปลว่าเขาต้องแบกตัวเขาเองหนึ่งด้าน แต่เผอิญว่าดวงเขามีดาวพุธอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเขามีคนช่วยแบก นะคะถือว่ามีคนช่วยแบกเขามีคนช่วยแต่ถ้าเกิดว่า สมมุติว่าตนุรักอยู่แบบนี้นะ ต้องเข้าใจนะคะ ถ้าตนุรักเขาอยู่ในนี้แปลว่าเขามีคนช่วยแบกเขานอนไปสบาย แบบนี้นะคะถ้าอยู่ในโลงเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าโลงศพถ้าเขานอนอยู่ในโลงอยู่ในราศี มังกรเขาจะนอนสบายเพราะว่ามีคนแบกหามให้เขา มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องแก้คนอื่นช่วยแก้แต่ตัวนี้เขาต้องเข้าไปช่วยแก้ด้วยตัวเขาเองด้วย นะคะดวงนี้ได้ดวงเขาเรียกว่าดวงเด่นดัง ดวงเด่นดังแล้วยังมีคู่มิตร คู่มิตรเนี่ยเปรียบเหมือนได้องค์เกณฑ์เลยนะเขาบอกว่าครูเขาบอกว่าเปรียบเหมือนได้องค์เกณฑ์เพราะฉะนั้นคนที่มีดาวอย่างนี้เขาเรียกว่าดาวดวงลงศพเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ ธาตุลงศพที่ครูสอนไปนะคะคนละอย่างอันนี้คือดวงชะตาเขาคือดวงลงศพนะคะแล้วก็มีในเรื่องของคุ้มโทษคุ้มภัยเพราะว่าตัวเขาเองแบกเข้าด้านหนึ่งก็จริง แต่เขามีคนช่วยหามช่วยแบก ตรงนี้นะคะให้รู้อย่างหนึ่งคือนี่คือดวงโลงศพที่แท้จริงนะคะเรามาดูต่อเมื่อเราได้ดวงแบบนี้แล้วเราต้องดูก่อนนะคะว่า ในดวงเนี่ย ที่ไปฟังเขาบอกมหาอุดเนี่ยมันเลงกัน มหาอุดเลงกันไม่ดีจะต้องไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต้องไปเดินทางต่างประเทศ เราบอกก่อนนะคะว่าอุดเลงอุดมันเป็นมิตร ก็แปลว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องระวัง จะมีปัญหาตอนช่วงที่ดาวมันวิ่งมากระทบกัน แล้วดวงนี้นะคะถึงแม้ว่ามีอุดเลงอุด นะคะอุดเลงอุด เกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องอริ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องปุตตะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องมรณะ เราให้เข้าใจคำว่าปุตตะ บริวารลูกน้อง หรืองานใหม่ๆมรณะแปลว่าการทำงานชิ้นนั้น แล้วเลิกไปหรือเปล่าทิ้งส่วนหนึ่งไปเริ่มอีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่ามรณะ ความตายหรือทิ้ง หรือการทิ้งถิ่นการไปเดินทางไกลมันไม่ได้แปลว่าตายอย่างเดียว ไม่ได้แปลว่าเสียหายอย่างเดียวแปลว่าเดินทางกลางทางไกลได้ไหมเดินทางไกลก็ได้ นะคะ ถ้าดวงแบบนี้เขาบอกว่ามีในเรื่องของอริดาวอังคารอยู่ในเรือนอริจำไว้เลยว่าดวงนี้ผ่าตัดแน่นอน นะคะและดวงนี้ผ่าตัดหลายรอบเลยด้วยที่ครูบอกมาว่า คนที่มีดาวอยู่ในเรือนอริให้น้องๆฟันธงไปได้เลยว่าดวงคุณผ่าตัดแน่นอนนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูต่อ ดวงนี้เขาบอกว่าจะเสียหายไหมล่ะ ถ้าวันหนึ่งมันวิ่งเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเขาอุดเล็งอุดมันเสียหาย มันต้องดูก่อนนะคะว่าดวงนี้มีคำว่า นักเรียนต้องวิเคราะห์พิจารณาก่อนนะคะ ต้องพิจารณาดาวดวงก่อนนะคะว่าดวงเจ้าของเรือนคือใคร เรามาดูกันนะคะ จันทร์ครูเขียนแบบนี้นะคะจันทร์อยู่ในเรือนศุกร์ ศุกร์อยู่ในเรือนพฤหัส พฤหัสอยู่ในเรือนจันทร์ ดวงนี้จะล้มไหมล่ะ ถึงแม้ว่าอังคารจะอยู่ตรงนี้ เขาหาทางออกได้ว่าดวงนี้ไม่ได้ล้ม ถ้าเราดูว่าดวงนี้ ต้องล้ม ต้องเสียหายนะคะ เพราะว่าอุดเล็งอุดแต่ปัญหามันยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นดวงนี้พอแลกเรือนแล้วพระรหัสจะมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ จันทร์ อยู่ในเรือนศุกร์ นะคะ นะจันทร์อยู่ในเรือนศุกร์ ศุกร์อยู่ในเรือนพฤหัส พฤหัสไปอยู่ในเรือนจันทร์เพราะฉะนั้นได้คำว่ามหาเกษตรแลกเรือน แปลว่ามีปัญหาก่อนแล้วแก้ไขได้ แต่บอกว่าถ้าแลกแล้วเป็นวินาศไม่ควรแลกแต่บางสิ่งบางอย่างจำเป็นแลกก็ต้องควรแลกก็ต้องแลกก็ต้องทำลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะที่เราดูว่าดวงแบบนี้เขาได้ดวงโลงศพแล้วยังมีคำว่ามหาเกษตรแลกเรือน เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเขาไม่ถึงกับล้ม พางคาร นะคะแล้วก็พฤหัสเป็นอุดดวงจะต้องล้มมันไม่ล้มมันแค่เซ เพราะว่าเขาแลกได้เขาหาทางรอดได้ เห็นไหมคะเพราะว่าเขาหาทางรอดได้ อ่ะเรามาดูก่อน ดูต่อนะคะตรงนี้แคปหน้าจอไว้ อ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูก่อนว่า ตัวเขา เกิดราศีสิงห์เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ ต้องบอกคำว่าแต่ ตัวเขาเป็นปะ ตัวเขาเป็นปะแปลว่าตัวเขาต้องยอมลอมชอมเขาจะไม่เย่อหยิ่งถ้าพระอาทิตย์อยู่ในเรือนนี้แปลว่าคุมรักด้วยแปลว่าหยิ่งทะนงตนเองมาก แต่เนื่องจากในตัวเขานะคะแต่ใจเขาคิดนะเพราะใจเขาเป็นเสา เขาค่อนข้างคิดถึง ปัญหาข้อต่อรองกติกาต่างๆเรามาดูต่อนะคะ การเงินของเขา การเงิน ไปอยู่กับ หุ้นส่วนสัญญา และเกี่ยวกับเรื่องอะไร ลาภผล เห็นไหมคะการเงินของเขาไปอยู่กับลาภผล และไปอยู่กับเกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนสัญญาต่างๆ สหัชชะญาติพี่น้องสังคมของเขา มาจากคำว่าวินาศ วินาศในเรื่องอะไรในเรื่องปุตตะและมรณะ ดวงนี้จึงมีการเขาเรียกว่าทำพระรหัสไม่ได้แปลว่าวินาศแปลว่าเสียหายอย่างเดียว แปลว่าอยู่เบื้องหลังได้ไหมแปลว่าอยู่เบื้องหลังก็ได้การทำผลักดันเพราะเป็นมหาอุด ต้องเข้าใจตรงนี้มหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่แปลว่าคนนี้เวลาที่พระรหัสแล้วในดวงของเขาพระรหัสเกี่ยวกับเรื่องอะไร สุขภาพครรลองชีวิต พระรหัสอยู่ในเรือนของอุตสาหะ มีความไม่ได้แปลว่าเหน็ดเหนื่อยแต่มีความอุตสาหะเนี่ยแปลว่าการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆอยู่เรื่อยๆด้วยอะไรด้วยความที่มีสติปัญญาแล้วเป็นบวกเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาดวงดาวมาผสมแล้วนะคะ พันธุ บ้านรถที่ดินของฉัน เห็นไหมคะบ้านเป็นอุด บ้านของฉันเป็นบ้านหลังใหญ่ แต่หลังใหญ่พร้อมไปด้วยกับปัญหา นะคะ ลองดูอย่างนี้ก่อนนะคะ ปุตตะลูกน้องลูกของฉันเห็นไหมคะว่าปุตตะงานของเขามาจากคำว่ากรรมะกรรมะในเรื่องของอะไรตัวเลข ธนาคารได้ไหม สถาบันการเงินได้ไหม นะเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าของสวยของงามได้ไหมของหวานได้ไหม อาหารได้ไหมอาหารหวานได้ไหมลักษณะแบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นดวงปุตตะเกี่ยวกับเรื่องกรรมะแปลว่าเกี่ยวกับของสวยๆงามๆแล้วเป็นมหาจักร อย่าลืมนะคะว่าดาวศุกร์ นะคะอยู่ในเรือนพฤหัส เขาเรียกว่าครูคู่ทรัพย์พ่อกระทรัพย์เจ๊กลากไปไทยลากมาไม่เป็นตัวของตัวเองแต่เป็นในเรื่องของเกียรติยศและศักดิ์ศรี เรามาต่อนะคะ อลิ คือข้อต่อรองกติกาตัวเขาเองชอบคิดปัญหา ใหญ่ๆ เล็กๆไม่ นะคะ เพราะฉะนั้นพอเราดูก่อนปัตตนิคือคู่สุนสัญญาคือตัวเขาอาจจะยอมลงเพราะเนื่องจากตัวพระอาทิตย์เป็นปากยอมลง นะคะเพื่ออะไรเพื่อเกี่ยวกับเรื่องรายได้และลาภผล นะคะ มรณะ ความตาย การจากลา การทิ้งถิ่น การเดินทางไกล ไปอยู่วินาศแปลว่าตัวเขาเองจะมีการทำสิ่งใหม่ๆมรณะแปลว่าทิ้งของเก่าไปทำของใหม่อยู่อะไรแปลว่าอยู่เบื้องหลัง เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเองที่เกี่ยวกับเรื่องมรณะและเกี่ยวกับปุตตะเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่ๆแล้วงานตัวนี้มันไปเกี่ยวกับเรื่องของกรรมะเห็นไหมคะว่ามรณะมันไปเกี่ยวกับเรื่องของกรรมะแปลว่าเกี่ยวกับเรื่องของงานด้วย สุภะความเจริญของเขาเขาจะได้อะไรที่มารุ่งเรืองซะก่อนมันจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยต้องเข้าไปแก้ไขเป็นมหาอุดเสมอ นะคะ กรรมะของเขาจะเกี่ยวกับเรื่องปุตตะบุตรบริวารจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆแต่เป็นงานใหม่ๆที่ต้องใช้ในเรื่องของทักษะในเรื่องของคนที่มีความรู้ความสามารถ เวลาที่เราอ่านดวงประมาณนี้นะนี่ครูอ่านแค่ขาเดียว ลาภผลของเขามาจากไหนคำว่าโซเชียลสมัยก่อนที่ครูบอกนะคะว่าไม่มีคำว่าอินเทอร์เน็ตไม่มีคำว่าโซเชียลนะคะมีแต่ว่าพระเกศคือเขาเรียกว่า ภัยอาเพศหรือการอายุยืนยาวไทยเกตลักษณะแบบนี้แต่คราวนี้แต่หลังจากนี้หลังจากที่ยุคทันสมัยมันเกิดขึ้นประมาณ20ปีได้มันมีคำว่าโซเชียลเข้ามาเกิดขึ้นอย่างคำว่าในเรื่องของ Facebook เนี่ยครูว่าน่าจะมาประมาณสักประมาณปี 55 กว่านะคะเพราะฉะนั้น แต่ว่าคำว่าใช้อินเทอร์เน็ตโซเชียลต่างๆเนี่ยออนไลน์ต่างๆมันเริ่มมาจากหลังประมาณปี59เนี่ยมันเริ่มมีคำว่าโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องมีคำว่าไลฟ์สดมีคำว่าอะไรอย่างเงี้ยจึงมีการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องทางไกลหรือเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศ วินาศเห็นไหมคะว่าวินาศไม่ได้แปลว่าเสียหาย แปลว่าการทำอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าการทำอยู่เบื้องหลังการผลักดันที่ครูเคยเรียนกับอาจารย์ดุสิตท่านบอกว่าดาวที่อยู่หลังวินาศเนี่ยฮะเป็นเดือนวินาศเนี่ยอย่าไปมองว่าคุกตารางแต่ท่านบอกว่าให้ดูว่าผลักดันหรือเปล่าเฮ้ยผลักดันให้เดินให้เดินถ้าเราลัคนาเราอยู่นี่เราไม่ทำแต่ดาวที่มีอยู่ข้างหลังเฮ้ยเดินคือฉันจะเดินนะเธอไม่เดินได้ยังไงลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้แล้วเนี่ยหนึ่งเลยรู้แล้วว่านิสัยเป็นคนยังไง เป็นคนที่คิดมาก แต่ถือเกียรติถือตัวไหมก็ถือเกียรติถือตัวแต่ว่าเขายอมลง เพราะเขาเกิดในเรือนของราศีสิงห์สิงห์เนี่ยเจ้าเขาเรียกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าในรูปดวงของเขาเนี่ยได้คำว่าดวงโลงศพ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหา ข้อต่อรองกติกาต่างๆก็แล้วแต่เขาสามารถที่จะแก้ไขได้มีคนช่วยแก้เขาบอกว่าถึงแม้บางทีเขาบอกว่าตำนานที่อ่านบางทีขับรถไปชนแล้วเนี่ยปรากฏไม่เป็นอะไร มีพระคุ้มครองเทวดารักษาแบบนี้แล้วดวงถ้าเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องดูก่อนนะคะว่าเขามีมุมตรีโกณที่ดีไหมนะเวลาที่เราวิเคราะห์ดวง เราต้องวิเคราะห์ด้วยว่าเขามีมุมตรีโกณที่ดีหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ ว่าเขามีมุมตรีโกณ ในธาตุลมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่เผอิญว่าในตัวเขามีดาวมฤตยูมาเกาะอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรทางไกลและลาภผลพอได้อะไรมามันก็จะมีเรื่องต้องเสียหายนะคะให้ระวังตรงจุดนี้เวลาที่เราดูดวงลูกค้าต้องระวังด้วยว่า วิเคราะห์ดวงก่อนว่าดวงมีความเข้มแข็งหรือเปล่าเราวิเคราะห์ไส้ในชะตากัน นะคะ ดวงเนี่ยได้แล้วล่ะนะคะได้คำว่ามุมตรีโกณธาตุลม แล้วเราไปดูในนวางว่าดาวเขาเนี่ยเข้มแข็งจริงหรือเปล่าหรือว่าอ่อนแอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในดวงเขามีดาวอะไรที่มันเข้มแข็ง และดาวไหนที่มันอ่อนแอบ้างในดวงชะตาเขานะคะ เดี๋ยวครูดูนิดนึงนะคะหน้าจอมันมองไม่เห็น เดี๋ยวครูดูนิดนึงนะคะพอดีหน้าจอมันมองไม่เห็น
สุด
สักครู่นะคะ
แล้วก็ขอดูช่องสี่
พี่ตายค่ะ
ช่องสี่
สักครู่นะคะขอดูหน้าจอก่อน กลุ่ม มองไม่เห็น นะอ่ะเอาไปดูหน่อย ดูหน้าจอหน่อยเปิดหน้าจอให้หน่อย สักครู่นะคะขอครูดูเช็คหน้าจอก่อนเผื่อนักเรียนถาม นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเราดูดวงในนวางเขานะคะว่าดวงเขามีความเข้มแข็งหรือเปล่า เราดูพระอาทิตย์ต่อเลยนะคะว่าเข้มแข็งไหมพระอาทิตย์ เป็นอุจจาภิมุขของนิจ นะคะ แล้วในดวงพระอาทิตย์เป็นปาก ไม่แข็งแรงนะคะ ไม่แข็งแรง แต่ว่าพระอาทิตย์ธาตุไฟอยู่ในธาตุลมถือว่าได้คู่มิตรธาตุแต่พอพระอาทิตย์ในนวาง พระอาทิตย์ตกน้ำ เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์ไม่เข้มแข็งเท่าไหร่ เขาเรียกว่าแข็งนอกอ่อนใน ลักษณะแบบนี้นะคะดูเหมือนกับแข็งนอกก็ไม่แข็งข้างนอกก็ไม่แข็งข้างในก็ไม่แข็งอ่อนในเรามาดูดาวจันทร์จันทร์ของเขาเป็นจุลจักร นะคะ ไม่เป็นไรจันทร์ของเขาเป็นจุลจักรนะคะจันทร์ในดวงชะตาจันทร์ในดวงชะตาของเขามีตำแหน่งไหมนะคะเราก็ไปดูจันทร์ในดวงชะตาของเขาไม่มีตำแหน่งเพราะฉะนั้นจันทร์เนี่ยกลางๆจันทร์กลางๆนะคะเราวิเคราะห์เราดูอังคารซิ แข็งแข็งไหม อังคารในเรือนชะตาของเขาเป็นอุด ในนวางจักรของเขาเป็นมหาจักรเข้มแข็ง วิเคราะห์แบบนี้นะ ดูดาวพุธของเขา นะคะ ดาวพุธ ไม่มีตำแหน่ง แล้วดาวปะพระพุธอยู่ในเรือนพระรหัสเป็นปะเขาเรียกว่ากลางกลาง ไม่ได้ดีไม่ได้แย่เกินไป นะคะเรามาดูดาวพฤหัส พฤหัสดูว่าเขาเป็นอุด พอไปดูในระหว่างเป็นปะ เห็นไหมคะว่าพระรหัสของเขาเนี่ยลดทอนลงไปแล้ว ถูกลดทอนลงไป ไม่ได้อุดแท้ ถูกลดทอนลงไปแล้วแต่ถ้าแบบเป็นดวงที่เข้มแข็งถ้าพระรหัสไปอยู่ในเรือนนี้ หรืออยู่ในเรือนนี้ นะคะหรืออยู่ในเรือนนี้อยู่ในเรือนถ้าอยู่ในเรือน ราศี ถ้าอยู่ในราศีเมษ นะคะหรืออยู่ราศีสิงห์ หรืออยู่ราศี พิจิก หรือราศีธนู หรือราศีมีนถือว่าดวงเข้มแข็งแต่ดวงดาวอย่างนี้พระรหัสอยู่ในเรือนราศีกัน เป็นปาก นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูต่อดาวศุกร์ของเขาล่ะ ดาวศุกร์ของเขา เห็นไหมคะว่าตรงนี้ดาวมันเสียไหมเป็นมหาจักร แต่ในนวาง เป็นนิจ เห็นไหมคะว่าถูกตัดทอนลงไป เราก็ดูว่าดูบางทีเขาบอกว่าใช่ไหมนะ ชีวิตเขาเราดูดีดูดีในดวงชะตาดูดีจังเลย ชีวิตไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยแต่ไปดูในดวงชะตา มันไม่ดีอย่างที่ควร เห็นไหมคะว่า มหาจักรเป็นนิจ แปลว่าต้องฝ่าฟัน จะได้อะไรมาไม่ได้ง่ายๆถูกตัดทอนไปแล้วมาตรฐานดาว เราไปดูดาวเสาร์ ดาวที่เข้มแข็งของเขาคือดาวเสาร์ เสาร์นะคะ ได้คำว่าวรโคตมะนวาง นะคะได้คำว่าวรโคตมะนวางแปลว่าดาวเสาร์เข้มแข็ง แต่เข้มแข็งแบบไหน แบบปะเห็นไหมคะแต่ได้ความเข้มแข็ง เสร็จแล้วเรามาดูต่อราหูล่ะ ราหูของเขา เป็นปะ ราหูในนวางจักรเป็นอุดเพราะฉะนั้นสุดดึงไป นะคะแปลว่าก็ดีขึ้น นี่คือการดูวิเคราะห์ในเรื่องของราในดาวของจักรราศีและในนวาง บางคนบอกว่า ดวงเนี่ยดีจังเลยทำไมชีวิตถึงตกระกำลำบากถึงเลยเหเล่ร่อนจังเลย เราไม่ได้ไปดูไส้ในชะตาเขาเลย ว่ามันดีหรือเปล่ามันเสียหรือเปล่าลักษณะแบบนี้อันนี้คือการดูไส้ในชะตา แล้วเวลาที่เขาบอกว่าถ้าดวงคนที่ได้ลงศพ แล้วมีดาวใดดาวหนึ่งอยู่ในโลงศพด้วยถือว่าดี เพราะฉะนั้นดาวเสาร์ เข้มแข็งแบบป่า มาจากคำว่าอะไรจากอริมากลุ่มรัก เพราะฉะนั้นดวงนี้จะมีการแก้ปัญหา ในสิ่งต่างๆอยู่เรื่อยๆแก้ปัญหาแบบใหญ่ไหมใหญ่ ทำตัวแบบ ถ้าแบบดวงแบบนี้ถ้าเราเห็นคนดวงแบบนี้เราต้องระวังว่าให้ระวัง เรื่องการแบบ ทำอะไร เกินหน้าไม่ได้แบบต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวนักเรียนนะดูก่อน ครูขออนุญาตดื่มน้ำนิดหนึ่ง มาต่อเลย เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้ดวงแบบนี้